วันนี้ไฮไลท์ครับไม่ใช่รีวิวครับ มีผ้าใบสีเหลืองสลับสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เต็นท์นะครับสีฟ้าสลับขาวนะครับ เต็นท์นี่หลังใหญ่มากนะครับ7 เมตรคูณ15 เมตรนะครับเต็นท์หลังนะครับ ราคาก็ 80,000 นิดๆครับ อันนี้รวมโครงเหล็กด้วยนะครับแต่นี่คือการผลิตของผ้าใบอย่างเดียวครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่าผ้าสกายไลน์ครับ ผ้าสกายไลน์นี้ดูด้านในจะหยาบนิดนึงครับด้านนอกจะอยู่มันๆแววๆนะครับเป็นผ้าโปร่งแสงนะครับ จะดูโปร่งแสงครับ มีทุกรูปแบบครับ อันนี้เย็บเสร็จแล้วครับ <laughs> อันนี้จั่ว เต็นท์นะครับ อ๋อมีตีนด้วย <laughs> มีตีนโผล่มาด้วยครับเมื่อกี้เนี่ย <laughs> หลอนเลย